สวัสดีค่ะพี่น้อง FC วันนี้ก็มาพบกับแอดมินพี่ใจ พารวยนะคะพี่ใจจะพามาสรุปลาวพัฒนาของวันที่ 4 กันเนาะนะคะเพื่อนจ๋าว่า ตัวเลขที่พี่ใจให้มีเข้าอะไรบ้างค่ะก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเราก็จะมาสรุปผลของลาวพัฒนานะคะผลที่ออก 6 ตัวเนาะ28 81 31นะคะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 เรามาดูของเรานะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ 2 ตัวนะคะ2ตัวของ 6 ตัวทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวก็เข้า28นะคะคือ28นะไม่ใช่ว่าเข้า28นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ถ้าจับในตารางนะก็จะมี2มี8นะคะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับ4ตัวนะคะบ้านเราใช้4ตัวเนาะ ก็8131นะคะเพื่อน บางที่บางเขตก็ใช้5ตัวนะคะก็คือ88นะคะก็จะมี2ตัว6ของ6ตัวนะคะ2ตัวล่างของ6ตัวแล้วก็มี2ตัวล่างของ5ตัวก็คือ88เนาะ ก็คือ88นะคะเพื่อน นะคะส่วนทางฝั่งบ้านเราก็ใช้4ตัวเนาะผลที่ออกคือ8131นะคะมาดูของพี่ใจให้เด่นที่1นะคะวิ่งรูดเนาะ0กับ1วิ่งรูด พี่ใจก็พูดประจำนะเพื่อนๆนะว่า ถ้า เอาชุดใดชุดใดก็ถ้าเอาอันหนึ่งก็ต้องเอาไปด้วยกันนะคะ นี่พี่ใจทำประกบไปให้อย่างนี้เนาะผลที่ออกก็คือ81นะคะเพื่อนๆจ๋า81ก็มานะเข้าตัวกลับทุกอย่างไปกลับเห็นไหมคะวิ่งรูดไปกลับเนาะ สำหรับพี่ใจก็ พี่ใจจะชอบเน้นรูดเนาะพี่ใจก็ได้เด้งอ่ะได้บนได้ล่างเลยนะคะเพื่อนจ้ะพี่ใจรูดนะได้บนได้ล่างนะคะ ก็2เด้งไปเลยนะคะเพื่อนก็ได้ค่าปลาทูค่าน้ำพริกน้ำปลากะปินะคะเพื่อนจ้ะ เนาะก็1881มาในตัวกลับนะคะก็เข้ากับเด่น1เนาะ นี่1อันนี้นะคะเพื่อนก็มี18นะ แล้วก็31นะคะเพื่อน31ก็มาเห็นไหมชุดนี้พี่ใจบอกแล้ว ต้องไปกลับนะคะก็มาเท่ากับมาบนมาล่างเนาะ ก็เข้าที่81นะคะก็ บน31นะคะเพื่อน ในนี้มีนะคะเพื่อนจะ31 1318นะคะในพีระมิดพี่ใจบอกแล้วว่าพี่ใจจะเอา สูตรเด่นที่พี่ใจคิด3สูตร4สูตรมาวางนะคะคือเอาตัวเด่นมาวางมันก็คือจะไปประกบกันนะคะเหมือนอย่างที่พี่ใจประกบออกมานะคะบางทีก็ บางตัวก็อาจจะไม่ได้ประกบเพื่อนๆก็ อาจจะ จับเก่งเนาะไปดูเก่งแล้วก็แบบว่า ไปดูกับอาจารย์ท่านอื่นที่เขาเก่งเก่งๆตัวเด่นก็อาจจะมาประกบกันได้นะคะเพื่อนก็ถือว่ายัง เข้านะคะงวดนี้ก็เข้านะเพื่อนจะเข้าเนาะ ก็เข้า2เด้งเลยนะคะเพื่อน นะคะ โอเคแล้วก็ไปต่อของวันที่6เลยนะคะ ของวันพุธนะคะ ประจำวันพุธนะลาวพัฒนานะคะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่0และ2นะคะวิ่งรูดนะคะส่วนตัวจับคู่ต้องไปกลับนะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ อย่างเนี้ยอย่างพี่ใจทำอย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้าเอา03ก็ต้องเอา08ไปด้วยนะคะ0330 0880เนาะต้องประกบอย่างนี้นะคะ งวดนี้พี่ใจจะชอบ2นะพี่น้องนะ พี่ใจจะชอบ2นะแต่ว่า แล้วแต่พี่น้อง FC นะคะแต่นี่คือส่วนตัวพี่ใจชอบ2เนาะ นะคะส่วนเบิ้ลพี่ใจก็เอาลืมเขียนไว้ให้นะคะ00นะคะ22นะคะภาคนี้2มาดีมากเลยนะเพื่อนๆทุกหุ้นเลยอะ ฮานอยนี่มา2วันติดเลย22ไม่รู้ว่าจะกระโดดมาที่ลาวหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะกระโดดมาที่ลาวหรือเปล่านะคะเพื่อน นะคะ ถ้ามาที่ลาวพี่ใจก็จะชอบ24 23 28 25นะคะอย่าลืม26 29ด้วยนะคะ แต่พักนี้ เลขจะมาต่ำเนาะเลขไม่ค่อยมาสูงเท่าไหร่นะคะเพื่อนจ๋า ส่วนในตารางก็สำคัญนะเพื่อนๆในตารางก็ตัวสำคัญนะ อันนี้ตัวเด่นนะเพื่อนๆตัวเด่นนะคะ เด่นทั้ง 3-4 สูตรไม่ใช่จับไปไว้ที่พีระมิดนำโชคนะคะ พีระมิดจับคู่พีระมิดนำโชคนะคะเพื่อนจ๋าก็ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็คิดว่าจะมีโชคมีลาภเอาโชคลาภให้พี่น้องนะคะเพื่อนจ๋าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณ พี่ใจก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรออกตัวไหนนะคะเพื่อนจ๋า นี่เป็นเพียงตัวเลขที่คำนวณมาความน่าจะเป็นนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ